ได้ทำการฉีดยาหนอนไปเมื่อคืนครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรครับมื้อนี้พบพ้อกันกับช่องทำสวนเกษตรอีสานครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหลังจากที่คลิปที่แล้วเฮาว่าบุ่งลงนะครับเนาะหรือว่ายังใหม่ลงครับ อายุ15-16มื้อครับ พบพ้อหลังจากข้าวโพดเฮาได้งอกขึ้นมาจากดิน เป็นอีกเฮามาตรวจสอบเบิ่งครับหลังจากที่เฮาฉีดบ่งไปแล้วครับว่ามันสิอาการมันใหม่ลงหรือว่าหนอนกระทู้นั้นมันสิเสียไปหรือว่าจะไหนบ่ครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชม ขอบคุณทุกการดู ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกยอดวิว ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาเบิ่งครับ เดี๋ยวนี้เวลา 17:13 น.ครับ ครับผม ช่องสวนข้าวโพดอาหารสัตว์ใส่กล้องสดเลยครับ หลังนี่ครับ อาการข้าวโพดครับหลังจากที่เฮาได้ทำการฉีดนะครับเนาะได้ทำการฉีดยาหนอนไปเมื่อคืนครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง ขอบคุณ นี่สิเป็นวันที่ 15 16 แล้วครับ ว่าอายุข้าวโพด เสร็จเลย ตายแห้งๆ เลย เสร็จเลยครับนี่ครับ เสร็จเลย ครับผม จั่งใดก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ เจอกัน EP หน้าครับ ขอบคุณครับ